YimYamFamily
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ
ยิ้มกำลังแกะเปลือก
แม่ปุ๋ยจะพาหนูยิ้มหนูแย้มมาเก็บดอกแคสีชมพูนะคะ
ดอกแคปกติ
ดอกแคปกติจะเป็นแบบนี้นะคะ สีขาว แต่สีชมพูจะเป็นยังไงนะ จะเป็นยังไงนะ รอติดตามนะคะ หนูยิ้มหนูแย้ม แกะหนอค่ะหนอของข่านะคะ เพื่อที่ย่าจะไปทำนึ่งกินกับน้ำพริกนะคะ ขอดมหน่อยได้ไหมคะ กลิ่นแรงไหม
นี่เสร็จแล้วก็อันนี่ไง
เป็นไงบ้าง
กลิ่นเหมือนข้าวปกติเลยอะ
อ๋อ มันจะมี เราจะเอาไปนึ่งนะคะ ใช่แกะเข้าไป
อ่อนยัง
อ่า อ่อนแล้ว หนูแย้มได้แล้วนะ ของหนูแย้มอ่ะ
หนูย้ำเร็วเดี๋ยวไม่ทันนะ
แกะหนอข่าเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมาสอย ดอกแคสีชมพูนี่เลยค่ะ เห็นไหมน้องๆ เห็นไหม นี่เลยค่ะ ดอกแคสีชมพูนะคะ น้องๆ ดูสิ สีชมพูจริง ๆนะคะ เวลาเก็บนะคะ เราจะใช้ไม้นะคีบไปอย่างนี้ แล้วก็หมุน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 ให้มันหล่นลงมานะคะ ไม้จิ้มจิ้มจิ้ม หมุนหมุนเลยหมุนเลยใช่ใช่ใช่อุ้ยหนูแย้มได้แล้วเหรอ หนูแย้มโชว์หน่อย หนูแย้มโชว์หน่อยค่ะ
สีน่ารักจัง
โอ้ยสีสวยมาก
มันกินได้จริงๆไหมเนี่ย
แต่ข้างล่างเนี่ยเราสามารถใช้มือเก็บได้เลยนะเป็นแบบนี้ได้เลยอย่างเงี้ยดึงอย่างเงี้ยหนูแย้มเห็นไหมคะ
ยิ้มได้ค่ะ ขอลองหน่อย
ดึงอย่างนี้เลยค่ะ นี่ นี่เป็นแบบบานแล้วนะคะ ใช่ โอ้หนูยิ้มได้แล้วเหรอคะดูหน่อยเป็นดอกไม้เลย เต็มเลย ดูหนูแย้มดูหนูแย้ม อุ้ยได้แล้วเหรอหนูแย้ม เอ้ยค่ะดูเลยค่ะดูชัดๆหน่อย
อันนี้เหมือนเริ่มแก่แล้ว
ว้าว เริ่มแก่ใช่ค่ะ เพราะว่ามันบานแล้วเห็นไหมคะ ตรงเนี้ยค่ะ สวยมาก
นี่เออ
ตรงเนี้ยสวยมากอย่างกับดอกไม้เลยค่ะโหหนูยิ้มพวงยักษ์เลย พวงยักษ์พวงยักษ์พวงยักษ์
เออ
ยิ้มแค่เดินไปข้างหลังมันหลุด
สวยมาก
ติดไม้เลย
ดูแต่ละคน นี่ ตั้งใจมาก
เทได้ละ
ได้แล้วเหรอ โอ้โห โอ้ยล้นล้นเก็บเก็บอ่ะหนูยิ้มโชว์หน่อยของหนูยิ้มอัน
เฮ้ย อย่าผลักยิ้มได้ไหม
เออขอโทษค่ะเมื่อกี้แม่ปุ๋ยชน นี่ นี่บานละ เนี่ยสวยมากหนูยิ้มมาโชว์หน่อยนะอันนี้มันเป็นดอกตูมนะเป็นดอกตูมนะคะ โอ้เป็นดอกตูมสวยมากๆเลยนะหนูยิ้มเนาะ มีอีกไหมโอ้หนูแย้มอันนี้สวยมากตรงเนี้ยตุ้มๆอยู่เลย ได้ไหม
ตกลงมาแล้ว
หมุนหมุนหมุนเย็นเย็นนี่ โอ้โหสวยมากปูบอกว่าอันนี้สวยมากอันนี้อร่อยมากเลยนะคะกินกับน้ำพริกจะอร่อย
กำลังตูม
นี่งานเนี่ย
มีอีกไหมมีอีกไหม ตรงนั้นของหนูยิ้มก็สวยนะนั่นน่ะ
โอ้โหมาแล้ว
แก่ละแต่ไม่บานโอ้นี่สวย
กำลังตูม
ถ้านึ่งแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นสีสีม่วง
เหมือนกับดอกอัญชันน่ะ
ถูกไหมคะ เหมือนดอกอัญชันเลยย่าบอก ดูแต่ละคน
อันนี้ไม่ใช่
ต้นนี้ต้นนี้หนูยิ้มหนูแย้มเก็บได้เพราะว่ามันเตี้ยนะคะ โอ้โหดูเขาหมุนดูเขาหมุนมันต้องหมุนหมุนนะดูมือดูมือหมุนหมุน ดูหนูแย้มดูหนูแย้มหมุนหมุน
ได้ละ ได้อันที่หนูยิ้ม
ได้แล้วหนูแย้มได้แล้
ยังได้อันที่หนูยิ้มตั้งใจจะเอาละ
ว
นี่ด้วยดิยิ้มแย้มนี่ไง
โหได้เยอะมาก
ได้เยอะแล้ว
โอ้ตรงนี้ก็สวยค่ะ ยุบ
เออ
โอ้โหเยอะเยอะม
ที่มีอีกปุ่น
นู่นนู่นอีกอันหนึ่งอ่ะนั่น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 เห็นไหม
ากค่ะ
เดี๋ยวไป
หมดแล้ว
ไป เก็บน้ำแก้วเด้อเก็บแต่อันพักทองเดี๋ยวไปจองนั่นนะพ่อแม่ยอฟังแก้ฟังแก้
โอ้ มีฟักทองด้วยนะคะ
เห็นไหม
อ๋อมีสองลูกอุ้ยหลุดออกมาเลยเหรอสุดยอดเลยอะ
เอาตัวนั้นนะ
เก็บฟักทอง
ตัวนี้ได้อัน
ตรงนี้ยังไม่มันยังไม่แก่ค่ะแต่ตรงนี้มะเขือเทศเยอะมาก
พอแล้วพอแล้ว ยังไม่ เอามะเขือเทศ
โอ้ยเล็กจิ๋ว
เอาเก็บมะเขือเทศสุกเลยเอาที่ที่สุก
มะเขือเทศสุกก็คือเป็นสีแดงสีส้มนะคะสีเขียวๆนี้ยังไม่สุกนะอย่าเพิ่งเก็บนะคะ
ส้มอ่ะ เอาเป็นพวงมาเลย
นี่น่ารักมาก โอ้หนูแย้ม
อ่าใส่ในนี้อ่ะ ถือไว้
โอ้นี่วางตรงนี้ค่ะชึบ
เอายิ้ม
ได้เยอะเลยนะโหหนูยิ้ม หนูยิ้มได้เยอะเลยเหรอคะ ได้ได้ได้ดูสิดูสิ
มีเยอะเลยดูดูดู
เยอะเลย ตรงนี้นะคะจะเป็นโซนผักสวนครัวของย่านะคะ
ตรงนี้เลย
กับตรงนี้ด้วย มีสาระแหน่ด้วยเนี่ยที่จะมีเหมือนใบมิ้นท์นะคะมันจะมีกลิ่นหอมๆป่ะหนูแย้ม เดี๋ยวหนูยิ้มหนูแย้มขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย